ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ การเมืองไทยกับเขมรแดง"ฮุนเซน พรรคการเมือง-นักการเมือง เริ่มขยับตัวอย่างเปิดเผย ออกจากรังเดิมไปเกาะรังใหม่ ต่างเอาตัวรอดไว้ก่อนที่พรรคแตก โดยไม่ใส่ใจต่อหน้าที่ผู้แทนราษฎร์ที่ประชาชนเลือกมาเป็นหูเป็นตาแทน ชายแดนไทยเขมร ร้อนระอุ จากหนักอาจจะถึงขั้น หนักขึ้นเรื่อยๆ นักการเมืองเร่ที่เคยเข้าถึงบ้านชาวบ้าน ต่างหายหัวไปหาที่ซุกใหม่ แย่งชิงกันสร้างฐานอำนาจ เสียงข้างมากในพรรคพวกเขาเตรียมตัวเข้าไปรวม ชิงความได้เปรียบแบ่งตำแหน่งแย่งสมบัติกับคณะรัฐบาลชุดใหม่ที่ต้องปรับครม.เร็วๆนี้ โดยไม่แยแสกับความตึงเครียดใดๆในแผ่นดินเกิดขึ้นกับชาวบ้านทั่วๆไป ส่วนใหญ่ที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากยิ่งเพิ่มขึ้นทุกด้านมืดมิดในอนาคตยังมองไม่เห็นทางออกกับรัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดิน มีนักการเมืองจากหลายพรรคเป็นแรงหนุนร่วมกันอยู่อย่างง่อนแง่นเต็มที ล้วนเป็นผู้บริหารที่หวงอำนาจไว้ผลาญงบแผ่นดิน โกงบ้านกินเมือง ไม่รู้จักอิ่ม ที่คุ้นเคยกับเสียงนินทาจากประชาชน พอคิดจะปรับออกปลดออก เปลี่ยนมือถืออำนาจ ก็ออกกันมาตีโพยตีพาย เหมือนเด็กน้อยข้างถนน หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม เพราะกลัวว่าสมบัติชาติในมือจะหลุดไป พร้อมบารมีที่ใช้ครอบงำข้าราชการประจำ ที่เคยชี้นิ้วสั่งการ ควบคุมฐานคะแนนเสียง ต้องหลุดมือไปด้วย ก็ต้องออกมาแสดงพลัง ส่งเสียงร้องโหยหวนไปทั่วท้องถนน เขมรแดงฮุนเซน จึงยกพลข้ามเขต มายืนกลางทางขา เยี่ยวรถใส่ตามแนวชายแดน หน้าตาเฉย ยังไม่รู้สึกรู้สากันอีกหรือ นักการเมืองไทย สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าว รายงาน